เดียนั้นมันอาจจะไม่ได้มาเป็นไอเดียที่สร้าง iPhone นะ ไอเดียคือนั่งนั่งอยู่ เฮ้ยนึกถึงครูเตว่ะ เฮ้ยนึกถึงคอร์สว่ะ แล้วถ้าคุณไม่ปฏิบัติกับไอเดียที่มันวิ่งหรือสัญญาณที่มันวิ่งมา มันก็จะละลายหายไป ลองสังเกตดู แล้วก็นึกไม่ออก ลองสังเกตดูนะ เฮ้ย อยู่ดีนึกถึงครูเต ถ้าคุณนึกถึงปุ๊บ แล้วคุณเชื่อมั่นในสัญญาณปุ๊บ เฮ้ย ครูเต นะ เฮ้ย คอร์สเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย อ่ะเรียนเลย นู่นนี่นั่นคือการทำอะไรที่มันตัดสินใจชึบอย่างเงี้ย โดยที่มีสัญญาณเข้ามา คุณไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอะ สมองเราเป็นเครื่องรับและเครื่องส่งอย่างดีใช่ไหม นั่นเท่ากับว่าคุณพร้อมที่จะรับแค่ไหนล่ะ หรือวันนี้เนี่ยมันก็เลยกลับไปที่เบสิกที่ผมบอก หรือวันนี้คุณยังมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ ข่าวอันนั้นนะ นินทาคนนี้นะ ดูแต่คลิปอันนั้น ดูแต่คลิปอันนี้ และอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเอาไว้คือสัญญาณเหล่านี้ ไอเดียเหล่านี้คุณต้องปฏิบัติเหมือนมันเป็นสัญญาณครั้งละหนึ่งล้าน คุณต้องให้ค่ามันขนาดนั้น เช่นนึกว่าจะเรียนสมมุตินะ นึกว่าจะโอน นึกว่าจะซื้อ นึกว่าจะกิน นึกว่าจะออกกำลังกายเพียงแค่เสี้ยววินาที แล้วถ้าคุณไม่ปฏิบัติกับสัญญาณนี้ เป็นสัญญาณละหนึ่งล้านนะ มันจะด้อย